กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็มาพบเจอเหมือนเดิมนะครับในวันศุกร์นะวันนี้มาเจอกันในวันศุกร์พี่ๆนะครับผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับมาเปิดราคาให้นิดนึงพี่ๆนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับนะเพราะว่าหลายๆท่านก็ รอที่จะรับชมอยู่นะครับบางท่านไม่ได้เช่านะพี่ๆนะอันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับบางท่านไม่ได้เช่านะแต่ หลายๆท่านเอาไว้ดูก่อนนอนนะครับก็มีนะครับทักมาหาผมนะครับนะไม่ได้เช่านะครับ แต่ชอบดูนะครับดูเพื่อความบันเทิงก็มีนะครับยินดีมากๆนะครับพี่ๆนะขอบคุณด้วยนะครับนะบางท่านดูเพื่อหลับนะครับนะก็ยินดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเปิดราคาเหมือนเดิมเลยนะครับนะมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน นะครับองค์แรกนะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับนะรุ่นสารพัดนึกนะครับออกวัดรางหมันนะครับพี่ๆนะปี54นะครับ2554นะครับหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับนะเลี่ยมสวยๆเลยนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับพี่ๆนะผมเปิดราคานะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ400บาทพร้อมส่งสภาพสวยเดิมๆนะครับเป็นพระที่ หาค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยพบเจอนะราคานี้เน้นใช้พุทธคุณ นะครับพี่ๆท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับนะไม่ต้องไปเสียเวลานะครับวิ่งหาช่างเลี่ยมนะพี่ๆนะผมเลี่ยมให้แล้ว นะครับนะสวยแน่นอนพี่ๆนะครับพร้อมขึ้นคอเลยนะครับเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีนะครับขอเปิดราคานะครับนะ400บาทพี่ๆนะครับ400บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเอา400บาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับรุ่นเสาห้านะครับรุ่นนี้จัดสร้างก่อนเหรียญนะพี่ๆนะเหรียญเสาห้านะครับออกวันที่5เดือน5ปี55นะครับส่วนพระสมเด็จออกวัดรางหมันปี53นะครับนะจัดสร้างก่อน2ปีนะครับนะสร้างก่อนเหรียญ2ปีนะครับแต่ราคาถือว่า อยู่ในหลักร้อยพี่ๆนะครับราคาถือว่าจับต้องได้นะด้านหลังนะครับเป็นยันนชาลิตินะครับวัดประชาราษฎร์บำรุงก็คือวัดรางหมันนะครับแล้วก็มีลายเซ็นหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับถ้าตามหนังสือนะครับพี่ๆนะรุ่นนี้ มีชื่อว่า สมเด็จรุ่นลายเซ็นนะครับนะสมเด็จรุ่นลายเซ็นนะครับแต่ปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับนะชาวบ้านเลยเรียกติดปากว่าสมเด็จเสาห้าพี่ๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับสวยเดิมนะครับนะสวยเดิมๆนะครับพร้อมเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะพี่ๆนะองค์นี้เปิดราคา400บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับเอา400บาทพร้อมส่งนะครับนะมีแค่ องค์เดียวนะพี่ๆนะมีแค่องค์เดียวนะครับ400บาทพร้อมส่งนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับเมื่อกี้ชม สมเด็จเสาห้าไปแล้วนะครับนี่ เป็น เหรียญเสาห้าพี่ๆนะครับเนื้อเงินนะเนื้อเงินก็ปัจจุบันถือว่าหาค่อนข้างยากเลยพี่ๆนะครับนะพระว่าหายากแล้วนะครับฟอร์มนี้หายากกว่าพี่ๆนะครับนะหายากไม่พอนะครับนะพระหายากเนี่ย หายากกว่าพี่ๆนะได้สวยๆนะครับนี่เป็นเนื้อเงินนะครับผิวถือว่าสะอาดมากนะครับนะผิวกระจกเลยนะครับหลวงปู่แผ้วปวโร นะครับออกวัดรางหมันพี่ๆนะครับปีพ.ศ. 2555นะตรงกับวันเสาร์ที่5เดือน5ด้วยพี่ๆนะครับนะ นี่สมเด็จขออภัยนะครับเป็นพระเหรียญนะครับนะ รุ่นเสาห้านะครับด้านหลังก็จะเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับขององค์หลวงแผ้วปวโร นะครับสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับเสาห้านะครับนี่สวยเดิมพี่ๆนะครับสภาพนี้สวยมากนะ ผมตีว่าองค์นี้ฟอร์มแชมป์เลยพี่ๆนะครับนะ นี่หายากไม่พอพี่ๆนะ พระต้องสวยด้วยนะครับนะนี่เลยนะครับเป็นคราบบล็อกบ้างนะครับบางๆถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆผมมักจะแจ้งเสมอว่า นะครับเป็นจุดพิจารณานะครับส่วนตัวของผมเลยนะพี่ๆ นะครับพระนี้ไม่ผ่านการเช็ดการล้างมาแน่นอนพี่ๆนะครับนะถ้าพระแบบสะอาดสะอาดนะ ก็ต้องพิจารณาดีๆกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนองค์นี้สวยมากพี่ๆนะครับสวยมากนะครับนี่ 25เลข serial number นะครับ1265นะครับ1265ตอกโค้ดเป็นยันเถาะบริเวณสังกติ นะครับมี ด้านไหล่ซ้ายเขียนว่าหลวงปู่แผ้วนะครับส่วนด้านนี้ก็เป่าวันโลนะครับสวยเดิมๆพี่ๆนะครับสวยเดิมๆนะครับนะ ฟอร์มแบบนี้พี่ๆนะครับนะ หายากมากแจ้งกันตรงๆเลยนะครับผมขอเปิดราคานะ ผมเอา 18,000นะครับนะเป็นราคาพร้อมส่งนะมีกล่องเดิมให้ด้วย นะครับเอา 18,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับนี่กล่องเดิม นะที่ระลึกยันสวนเสาห้า นะครับนะนี่ เขียนวันที่5เดือน5ปี55นะครับสภาพสวยเดิมพี่ๆนะครับนะเอา 18,000นะครับหรือว่าท่านใดนะพี่ๆนะท่านใดมีราคาในใจนะครับนะ ลองสวนเข้ามาดูนะครับนะผมยินดี นะครับนะถ้าราคาโดนก็เอาไปเลยพี่ๆนะครับแต่ผมขอเปิดไว้ 18,000นะครับนะพระนี้ฟอร์มสวยจริงๆนะตอนแรกอยากได้สัก 20,000 พี่ๆไม่เอานะเอา 18,000นะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะหรือท่านใดที่มีราคาในใจนะพี่ๆนะอยากต่อรองดูนะครับนะพระหลักหมื่นผมเข้าใจพี่ๆนะครับหลายบางท่านอยากต่อรองนะลองต่อรองดูพี่ๆถ้าราคาโดนผมให้เลยพี่ๆนะครับ นะถ้าราคาโดนให้ไปเลยแต่ขอเปิดด้วย 18,000 นะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะมีแค่องค์เดียวครับแล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญคงกระพัน100 ปีนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับองค์นี้แจ้งแบบนี้แล้วว่าผิวสวยมากพี่ๆผิวแบบกระจกเลยสะอาดมาก นะครับนะผิวแบบสะอาดมากๆพี่ๆนะครับนี่ นะครับที่ดูหมองๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เป็นรอยจากในพระนะพี่ๆนะอันนี้แบบ เป็นรอยจากกรอบนะครับอันนี้ช่างเลี่ยมพลาดนิดหนึ่งพี่ๆนะครับนี่ เป็นรอยจากกรอบเห็นไหมครับเป็นรอยถลอกนิดนึงนะครับแต่พระด้านในนี่สวยนะครับไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเถาะแบบกลับหัวพี่ๆนะครับนี่เห็นไหม กลับหัวลงล่างนะครับนะ พระราชมงคลวชิราคมนะครับผิวสะอาดมากพี่ๆองค์นี้นะครับท่านใดอยากเก็บแบบสวยๆนะครับอยากเช่าแบบสวยๆก็ แนะนำเลยนะครับองค์นี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับนะนี่สวยใสเลยนะครับที่เสียดายตรงเลี่ยมนิดหนึ่งพี่ๆนะแต่พระด้านในนี่สวยมากพี่ๆนะครับรับประกันเลยนะเช่าไปไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับต่อโค้ดเป็น คำว่าเงินนะครับบริเวณสังกติ นะครับนะเลี่ยมใหม่ๆสวยๆนะครับสภาพแบบนี้นะครับนะเอา 2,600 บาทพี่ๆนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับเช่าไปแล้วค่อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับนะเอา 2,600 บาทพี่ๆนะครับ 2,600 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนี่นะครับสวยเดิมๆนะครับเผื่อมีท่านใด อยากได้นะครับนะสภาพแบบว่า สวยๆใสๆนะครับรับประกันพระแท้ไม่พอพี่ๆผมรับประกันพระผิวเดิมให้ด้วยนะครับไม่ผ่านการเช็ดการล้างมาแน่นอนนะครับนะนี่ นะครับผิวสะอาดมากพี่ๆนะครับผิวสะอาดมากเอา 2,600 นะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับ ส่วนต่อไปนะครับเป็นเหรียญมหาลาภนะครับออกวัดรางหมันนะครับนะปี54นะครับนะองค์นี้นะพี่ๆดูเหมือนสีผิวเนี่ย อาจจะเข้าใจว่าเป็นนวะนะพี่ๆนะ แต่เป็นเนื้อทองแดงพี่ๆนะครับผิวกลับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวกลับนะครับผิวเจออากาศพี่ๆนะครับสวยนะ นี่นะครับขึ้นประหลอดบางๆพี่ๆม่วงๆเลยนะครับอันนี้เป็นเองตามธรรมชาตินะครับพี่ๆนะผิวเดิมนะครับแต่ผิวเจออากาศนะครับนี่นะครับหลวงปู่แพ้วนะครับหลับตาอธิษฐานจิตนะครับเหมือนท่านกำลังอธิษฐานจิตเลยนะแกะบล็อกพี่ๆลองชมดูนะผมว่าสวยนะครับเป็นเหรียญที่ สวยงดงามอีกหนึ่งรุ่นนะครับ พุทธศิลป์ดูเข้มขลังดีนะครับพี่ๆนะนี่นะครับแกะบล็อกสวยเลยนะครับต่อโค้ดเป็นถุงเงินนะครับแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านในนะครับ รุ่นมหาลาภนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลพี่ๆนะครับนะ นี่ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงรุ่นนี้นะครับเนื้อทองแดงจะตอกเลข serial number นะพี่ๆนะครับนะ7440นะครับนะรุ่นนี้ก็จะตอกเลขนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับขอเปิดราคานะพี่ๆนะเอา500บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ด้านหลังวัดรางหมันนะครับสมบูรณ์พูนสุขนะครับนะ นี่พี่ๆดูผิวนะ ผิวสวยมากพี่ๆนะครับขึ้นประหลอดบางๆม่วงๆนะครับขึ้นเองตามธรรมชาติพี่ๆนะครับ นะ เอา500บาทพร้อมส่งนะครับมีแค่1องค์นะครับเช่าไปแล้วห้อยได้เลยพี่ๆนะครับเลี่ยมมาให้แล้วใหม่ๆเลยนะครับงานเลเซอร์อย่างดี นะครับ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะ อ่ะแล้วก็ต่อไป นะครับเหรียญมหาลาภเช่นเดียวกันพี่ๆนะครับนี่นะเหรียญมหาลาภเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับนะเนื้อเงินก็จะตอกโค้ดบริเวณสังกติ นะครับเป็นถุงเงินแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านใน นะครับนี่เนื้อเงินองค์นี้แจ้งแบบนี้เลยพี่ๆผิวสวยมากนะครับนะสะอาดเลย นะครับนะพระปี54ได้ผิวแบบนี้พี่ๆนะครับนะ ถือว่า ไม่ค่อยพบเจอนะครับพบเจอได้น้อยแน่นอนนะครับท่านใดอยากได้แบบพระแบบหายากๆนะครับนะแนะนำนะครับนะเนื้อทองแดงยังพอหาได้อยู่นะครับนะถือว่าก็ไม่ได้หาง่ายนะพี่ๆนะเนื้อทองแดงนะครับแต่ผมพบเจอได้เยอะกว่าเนื้อเงินนะครับนะเนื้อเงินเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับพี่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงเจอมาก็ครั้งละ1องค์2องค์เท่านั้นเองนะครับนะ นี่นะครับสวยเดิมนะครับชื่อรุ่นดีมากนะมหาลาภนะครับ นี่ผิวกระจกเลยนะครับเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งาน นะครับนะสำหรับเนื้อเงินเนี่ยมีกล่องเดิมให้นะพี่ๆนะเนื้อทองแดงเมื่อกี้ไม่มีนะครับนะเนื้อเงินนี่เอา 3,000 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ สวยแน่นอนพี่ๆเช่าไปนะไม่มีผิดหวังนะครับนะพระปี54นะสภาพนี้ถือว่าสวยมากพี่ๆนะครับไม่ผ่านการใช้มาเลยนะครับพระอยู่ในซีลตลอดนะก่อนที่ผมจะส่งเลี่ยม นะครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับท่านใดอยากได้แบบเดิมๆนะครับพระเนื้อเงินสวยๆใสๆนะครับนะ แนะนำพี่ๆนะครับเช่าไปไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับองค์นี้นะครับเอา 3,000 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับนะ แล้วก็รุ่นต่อไปนะครับนี่ ท่านใดที่อยากได้แบบไม่เลี่ยมนะครับก็ได้เข้ามาแล้วนะพี่ๆนะบางท่านอยากได้แบบไม่เลี่ยมพี่ๆนะครับเพราะว่าอยากเอาไว้ส่องดูเล่นๆ นะครับก็มีนะครับพี่ๆ นะครับนี่นะครับ แบบไม่เลี่ยมนะครับสำหรับเหรียญปราบไพลีนะครับรุ่นนี้ผมชอบมากนะผมเก็บไว้เยอะด้วยพี่ๆนะครับ ก็เอามาเปิดราคาอีก3องค์แล้วกันพี่ๆนะครับนี่นะ ถุงเดิมๆซีลเดิมๆนะครับนะ เหรียญปราบไพลีหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกวัดรางหมันปี 54นะครับรุ่นนี้นะจุดประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อที่จะแจกให้กับเจ้าหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานพี่ๆนะครับส่วนด้านหลังเขียนว่าปราบไพลีนะครับตรงกลางก็จะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับพุทธศิลป์ดูสวยงามแล้วก็เข้มขลังมากๆพี่ๆนะครับรุ่นนี้มีเก๊เช่าหาต้องระวังนะพี่ๆนะครับเก๊ค่อนข้างเหมือนนะครับรุ่นนี้เก๊ค่อนข้างเหมือนถ้าดูดีๆเนี่ยเหรียญจะบวมนะครับนะ นี่นะครับพระแท้ต้องเป็นแบบนี้พี่ๆนะครับโค้ดกอไก่นะครับจัดสร้างทั้งหมดนะ 24,000 เหรียญนะครับแล้วก็แบ่งเป็นโค้ดปาวโลอีก 6,000 เหรียญส่วนโค้ดปาวโลเนี่ยราคาก็แพงกว่าพี่ๆแพงกว่าหลายตังค์เลยนะครับแต่ พิธีปลุกเสกเดียวกันนะพี่ๆนะพิธีปลุกเสกเดียวกันนะครับนะใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับราคาต่างกัน นะครับนะ เลข 89 เนี่ยไม่ใช่เลข serial number นะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับพี่ๆนะเลข 89 คือเลขอายุของหลวงปู่แพ้วนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับท่านมีอายุครบ 89 ปีนะครับช่วงปี 54 นะครับวัดรางหมันพี่ๆนะครับนะสวยเดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นพี่ๆนะครับนี่ นะครับนะสวยเดิมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะ เปิดราคานะครับเอาราคาเดิมพี่ๆเอา800 บาทพร้อมส่ง นะครับผมเอา800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับสวยพอกันทุกองค์เลยนะครับสวยพอกันทุกองค์นะครับเอา800 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ นี่นะครับนะเหรียญปราบไพลีนะครับมีห่วงเดิมให้ทุกองค์ นะครับมีห่วงเดิมให้ทุกองค์นะครับตรงรอบเหรียญก็จะเป็นยันเต็มไม่หมดเลยพี่ๆนะครับนะเผื่อมีท่านใดที่ อยากได้แบบไม่เลี่ยมนะครับก็มีนะครับ800นะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนี่ สวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับหลวงปู่แพ้วปาวโลนะครึ่งองค์นะครับอยู่ตรงหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปทรงไข่นะทรงนิยมนะครับปกติเลยนะครับ นี่โค้ดกอไก่เหมือนกันนะครับตอก89เหมือนกันนะครับไม่ใช่เลข serial number นะพี่นะอย่าเข้าใจผิดนะครับ นะเป็นเลขโค้ดนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆตอกโค้ดนะตอกโค้ดอายุของท่านนะครับ เรียกแบบนี้ก็ได้นะครับสวยเดิมนะครับสวยพอกันนะครับเอา800 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับหรือว่าท่านใดอยากได้เป็นแบบเลี่ยมก็ยังมีเหลืออยู่นะพี่ๆนะ นี่ท่านใดอยากได้เป็นแบบเลี่ยมก็ยังมีเหลืออยู่นะครับเอา900 บาทนะครับสำหรับแบบเลี่ยมนะครับนะ นี่เอา900 บาทแบบเลี่ยมนะครับชอบไปแล้วค่อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับค่อยสบายใจได้เลยนะครับในราคา900 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับไม่ต้องไปวิ่งหาช่างเลี่ยมเองให้เสียเวลาพี่ๆนะครับนะอันนี้ผมทั้งขับรถนะไปเอาเองนะครับไปส่งเองนะไปรับเองพี่ๆนะครับสวยแน่นอนนะครับงานเลี่ยมงานเลเซอร์อย่างดีเลยนะครับ900 บาทพร้อมส่งนะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไป นะครับนี่ผมมีเหลือแค่2องค์พี่ๆหมดแล้วนะถือว่าหายากนะพี่ๆนะเป็นสมเด็จไตรมาส51นะครับหรือว่าสมเด็จเส้นเกษานะที่ชอบเรียกกันติดปากนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับมวลสารสำคัญในการทำก็คือมีเส้นเกษาหลวงปู่แผ้วเป่าวโลนะครับอยู่ทุกองค์นะพี่ๆลอง เช่าไปแล้วก็นำไปส่องเองดูได้เลยนะครับนะไตรมาส51ก็คือเป็นปีการจัดสร้างนะพี่ๆนะออกวัดรางหมันเป็นพระยุคต้นเลยนะครับของวัดรางหมันนะปี51นะครับณปัจจุบันนี่อายุราวๆ17ปีนะพี่ๆนะตอนนี้ก็ปี68ใช่ไหมพี่ๆนะครับอีกไม่กี่ปีก็มีอายุครบ20ปีแล้วพี่ๆนะครับนะราคาก็ยังอยู่ในหลักร้อยนะครับผมเห็นประมูลกันอยู่นะปัจจุบันนะมี600 ถึง 700นะพี่ๆนะครับมี600 ถึง 700นะมีค่าส่งด้วยนะครับของผมเอาราคาเดิมเพราะว่าต้นทุนผมเท่าเดิมพี่ๆนะครับนะอันนี้เป็นทุนเก่านะครับเอาองค์ละ500พร้อมส่ง นะครับมีผิวร่อนออกไปนิดนึงถือว่า ปกตินะพี่ๆนะไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับถ้าร่อนจนน่าเกลียดผมเปิดหย่อนให้นะครับนะนี่ นะครับเป็นธรรมดาของพระผงนะครับนะถ้าร่อนเยอะนะครับจนน่าเกลียดผมเปิดหย่อนให้แน่นอนพี่ๆแต่สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับนะเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับราคาเน้นใช้พุทธคุณนี่มีเส้นเกษาเห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะครับนะมีทุกองค์พี่ๆนะครับมีทุกองค์นะครับขอเปิดราคาเดิมพี่ๆนะเพราะว่าต้นทุนเก่านะครับนะเอา500บาทพร้อมส่งนะครับ ประมูลกันอยู่มี600-700พี่ๆนะตอนนี้นะ ถือว่าหาไม่ง่ายนะพี่ๆนะ ครับหาไม่ง่ายเลยนะครับนี้ผมมีเหลือแค่นี้เลยนะครับเอา2องค์นี้นะเอาองค์ละ500บาทพี่ๆนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆเลย นะครับนะสำหรับพระผงนะพี่ๆนะถ้าพี่ๆไปวิ่งหาช่างเลี่ยมเองนะครับเจอช่างที่ไม่มีฝีมือนะพระเราเสียหายได้เลยนะพี่ๆ นะครับพระเสียหายได้เลยนะครับนะ เวลาไปเลี่ยมก็ต้องดูช่างดีๆนะครับอันนี้แจ้งเพื่อความหวังดีนะพี่ๆนะเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์มาแล้ว นะครับผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับนี่นะครับเอา500บาทพร้อมส่งนะครับนะ500บาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ละพี่ๆนะครับนะเรียกงานเลเซอร์สวยๆเลยนะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับนะอ่ะแล้วก็ต่อไปนะครับพระศิวลี นะครับวัดร้างหมันเช่นเดียวกันพี่นะครับนะปี54นะครับนะ นี่นะครับจัดสร้างทั้งหมดนะครับนะ 2,500 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับเนื้อใบลานนะครับนะเป็นเนื้อดำนะครับปัจจุบันเนี่ยเนื้อดำนะพี่ๆนะผมเห็นนะขายกันอยู่800นะไม่ต่ำกว่า800พี่ๆนะครับนะองค์นี้นะมีรอยกระเทาะนิดนึงพี่ๆนะ ก็ไม่นิดพี่ๆอ่ะแจ้งแบบนี้ดีกว่าแต่มีรอยกระเทาะตรงขา นะครับเห็นไหมมันแหว่งออกไปเลยนะผมว่าองค์นี้กระเทาะค่อนข้างเยอะเห็นค่อนข้างชัดนะเห็นไหม นะครับตรงขา นะครับนี่ประมาณนี้แจ้งกันตรงๆนะครับผมเปิดราคาหย่อนให้นะพี่ๆนะสำหรับองค์นี้450นะครับถ้าสวยๆปัจจุบันเนี่ยอยู่800พี่ๆนะครับนะเป็นเนื้อดำนะครับเห็นขายกันอยู่800นะครับประมูลก็ไม่ต่ำกว่า800-900นะครับนะอันนี้ผมเอา450พี่ๆนะครับนะเป็นทุนเก่าด้วยแล้วก็มีรอยกระเทาะตรงขานะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับนะส่วนด้านหลังนะครับเป็นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอยู่ในท่ายืนแล้วก็มีไม้เท้า นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับของความยั่งยืนพี่ๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนนะครับนี่นะครับสวยเดิมนะด้านหลังนี่สวยเดิมเลยนะครับนี่นะเอาไว้ใช้พุทธคุณพี่ๆราคานี้นะครับเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเอา450พร้อมส่งนะครับอันนี้ได้ราคานี้เลย นะครับเอา450บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับ เหลือแค่1องค์เท่านั้นนะครับหมดแล้วนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับเป็น เสมาปลดหนี้นะครับองค์นี้ผมก็ไม่กล้าขายไปนะเอามาเปิดราคาให้ใหม่เพราะว่าพระด้านหลังเนี่ยพอผมมาเช็คดู มี ผิวมันร่อนออกไปนิดนึงนะพี่ๆนะนี่เป็นรอยขีดเห็นไหม ผิวร่อนออกไปนิดนึงอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่า เกิดจากบล็อกหรือเปล่านะพี่ๆนะ นี่นะครับแต่เอาเป็นว่าอันนี้ผมก็หย่อนให้เช่นเดียวกันพี่ๆนะครับนะเอา550นะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะพี่ๆนะเอา550นะอันนี้ผมเปิดแบบ เปิดหย่อนให้นะครับ550บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับราคาก็เน้นใช้พุทธคุณเช่นเดียวกันพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะ นี่นะครับราคานี้ได้2พุทธคุณนะครับด้านหน้าหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับด้านหลังหลวงปู่แผ้วปวโรเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับต่อโค้ดยันนะนะครับมหาเศรษฐี นะครับถือว่า1องค์นะผมมองว่าเสมาปลดหนี้เนี่ย พุทธคุณถือว่าครอบคลุม นะครับนะ หลวงพ่อทวดก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับหลวงปู่แผ้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแต่ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับเป็นยันมหาเศรษฐี นะครับนะนี่เสมารุ่นปลดหนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยพี่ๆนะครับนะได้ทั้งเมตตามหานิยมนะครับรวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับในองค์เดียวกัน นะครับนะสำหรับเหรียญเสมาปลดหนี้หลวงปู่แผ้วปวโรเลี่ยมใหม่ๆพี่ๆนะครับนะองค์นี้หย่อนให้ นะครับเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ยเป็นขีดเหมือนรอยกระเทาะนะ ครับเหมือนร่อนออกไปพี่ๆนะเหมือนร่อนออกไปนะครับเอา550บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะหรือว่าท่านใดที่อยากได้องค์สวยไปเลยก็650พี่ๆนะครับองค์นี้650บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่ง นะครับอันนี้ก็สวยเดิมนะครับ650พร้อมส่งนะครับนี่ นะ เลี่ยมใหม่ๆเหมือนกันนะครับวงนี้650นะครับราคาต่างกัน100นะเสียดายองค์นี้พี่ๆนะครับนี่นะเป็นร่อนออกไปนิดนึงนะครับนะราคาต่างกัน100พี่ๆลองดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับแต่ด้านหน้านี่สวยนะ ด้านหน้าสวยนะครับซ้ายเอา550นะครับขวา650เป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับนะ เหรียญ ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโลนะครับอายุ99ปีนะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะครับมียันส่วนคู่ทั้งสองข้างด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับนะรุ่นนี้นะครับทำเป็นรุ่นแรกเลยพี่ๆนะครับที่มียันส่วนคู่นะ เป็นรุ่นแรกนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นลายเซ็นขององค์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโล นะครับด้านหน้าหลวงปู่แผ้วนะครับนะครึ่งองค์นะครับนี่นะ ที่ระลึกพระราชมงคลวชิราคมนะครับนะผิวสวยสะอาดเลยพี่ๆนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะเลี้ยงใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเช่าไปแล้วค่อยขึ้นคอสบายใจได้เลยนะครับต่อโค้ดเป็นพัดยศแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านใน นะครับเนื้อทองแดงนะครับนะเอา800บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งพี่ๆนะครับมีเหลือแค่1องค์นะเอา800บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับนะ800บาทพร้อมส่ง น่าจะมีกล่องเดิมหรือเปล่าอันนี้ผมต้องหาให้อีกทีหนึ่งนะพี่ๆนะจำไม่ได้นะครับ นี่สวยเดิมพี่ๆนะเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวกระจกเลยนะ ผิวสะอาดมากพี่ๆนะครับพระแทบจะไม่มีคราบเลยนะครับนะมีแบบนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆนะครับนะผมมักจะแจ้งเป็นประจำ นะครับ นะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะพี่ๆนะโอนแล้วจัดส่งเท่านั้นนะครับนะเอา800บาทเป็นราคาพร้อมส่งนะครับมี1องค์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับนี่เลยนะปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า นานๆครั้งพี่ๆกว่าจะได้มาสักองค์หนึ่งนะหาไม่ง่ายเลยนะครับนะสำหรับพระสมเด็จสารพัดดีนะครับหลวงปู่แผ้วปวัลโลนะครับนี่ นะครับสวยเดิมนะครับนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันสวนนะครับยันกลับร้ายกลายเป็นดีขององค์หลวงปู่แผ้วปวัลโลนะครับแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ นะครับนะจัดสร้างนะครับที่วัดรางหมันนะครับปี60นะครับนะอายุ94ปีนะครับสวยเดิมนะครับสวยเดิมเลยนะครับนะ นี่อันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะพี่ๆนะพระ ผ่านการใช้งานมานะครับเลี่ยมงานเลเซอร์นะครับเลี่ยมงานเลเซอร์นะแต่ผ่านใช้มานิดหน่อยพี่ๆนะครับแต่พระด้านในนี่สวย นะครับพระด้านในสวยนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนองค์นี้นะ ออกวันที่7นะครับ พฤศจิกายนนะครับ2560ก็วันที่7นี่คือเป็นวันคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่แผ้วเป่าวัลโล นะครับส่วนยอยักษ์พี่ๆนะไม่ต้องตกใจนะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะผมไม่แน่ใจว่าทางวัดเขาตั้งใจทำแบบนี้หรือเปล่าเพื่อกันเหรียญเก๊หรือว่ายังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับนะแต่เป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ นี่นะครับเหรียญเก๊รุ่นนี้มีหรือเปล่าผมไม่ทราบนะพี่ๆนะส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอ นะครับส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะครับนะ มีหรือเปล่าวันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนี่สภาพนี้สวยพี่ๆพระด้านในนี่สวยเดิมเลยนะเปิดราคานะครับเอา 1,700 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะเอา 1,700 บาทนะครับนะเป็นราคาพร้อมส่ง นะครับองค์นี้มี นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้รวมอยู่ในออปชันในราคานะพี่ๆนะ เป็นเส้นเกษานะครับผมแจ้งพี่ๆตรงๆแบบนี้เลยว่า พระที่มีเส้นเกษาเนี่ยถ้าผมไม่ได้เห็นกับตาตัวเองนะผมไม่ฟันธงนะครับผมแจ้งแบบนี้ดีกว่านะครับราคา 1,700 บาทเนี่ยคือเป็นราคาพระนะพี่ๆนะไม่ได้รวมออปชันว่าพระมีเกษานะครับไม่ได้รวมนะพี่ๆนะอันนี้อยากให้พี่ๆเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับนะผมเปิดราคาพระนะครับพระเนี่ยเป็นพระแท้ส่วนเส้นเกษาเนี่ยผมไม่ประกัน นะครับผมแจ้งตรงๆพี่ๆนะครับผมแจ้งตรงๆเพราะว่า อันนี้ผมไม่เห็นจริงๆ นะครับผมไม่เห็นกับตานะครับนะ ผมเลยเอาตรงๆเลยพี่ๆว่า ผมยังไม่มีความเชื่อว่าเป็นเส้นเกษาจริงๆนะครับนะ แจ้งแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเช่ามาสภาพนี้ผมเช่ามาเพราะว่าองค์พระด้านในนะครับผมเช่าเพราะว่าองค์พระด้านในนะพระสวย นะครับนะพระแท้พระสวยนะครับในราคา 1,700 นะไม่ได้รวมออปชั่นว่าพระองค์นี้มีเส้นเกษาไม่ใช่นะครับพี่ๆนะ อันนี้เป็นราคาพระ นะครับแจ้งกันตรงๆแบบนี้ นะครับนะท่านใดเช่าไปแล้วนะสามารถ ห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับงานเลี่ยมก็ยังถือว่า ไม่ได้เก่าอะไรมากมายพี่ๆนะผ่านใช้มานิดหน่อย นะครับดูก็ยังไม่ได้เก่า นะครับยังใหม่อยู่พี่ๆนะครับไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าขี้เหร่อะไร นะครับนะเอา 1,700 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมส่งนะครับปัจจุบันนี้หายากมากพี่ๆนะ นี่นะครับไม่ค่อยพบเจอนะรุ่นนี้ผมก็ชอบนะผมห้อยด้วยพี่ๆนะสำหรับรุ่นนี้นะผมชอบมากนะครับสวยดี นะครับนี่นะครับเอา 1,700 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ